สำหรับหลายคนครับก็ได้มาคอมเมนต์ในคลิปที่ผมรีวิวไอ้เจ้าซิมเน็ตเกินร้อย my by NT 30 Megabit per second นะครับผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมซื้อไปใช้แล้วความเร็วมันไม่ถึงได้แบบพี่เลยบางช่วงเน็ตก็เร็วบางช่วงเน็ตก็ช้า ซึ่งคลิปนี้ผมก็ได้ไปอ่านรีวิวมามากมายหลากหลายที่แล้วก็ลองเอาไปทดสอบรีวิวความเร็วเน็ตแบบจริงๆจังสำหรับไอ้เจ้าซิมเทพ my by NT ตัวนี้แล้วนะผมว่าเฮ้ยเมื่อมาถึงต้นปี 2567 นะผมมีคนซื้อซิมเทพไอ้เจ้าตัวนี้ไปใช้งานมากขึ้น แล้วสัญญาณเน็ตความเร็วเน็ตมันยังแรงดีอยู่หรือเปล่าเน็ตมันใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันเลยนั่นเองนะครับผม อย่างแรกครับผมก็อยากให้เพื่อนๆมาดูก่อนนะผมสำหรับไอ้เจ้าซิมเทพ my by NT ตัวนี้ครับผมสำหรับตัวนี้ที่ผมซื้อมารีวิวใช่ไหมครับผม ตอนที่ผมซื้ออะตอนนั้นอะมีคนให้เรตติ้งบน Lazada แค่ น่าจะคนเดียวเลยเนี่ยตรงเนี้ยยังเป็นเรตติ้งมีแค่1คนเองอะผมก็ถือว่าเป็นคนแรกๆที่ซื้อไอ้เจ้าซิมเทพตัวนี้มาใช้ใช่ไหมครับผม ดังนั้นเมื่อผมเป็นคนซื้อซิมเทพตัวนี้มารีวิวตั้งแต่คนแรกๆตอนนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็อาจจะยังไม่แย่งกันใช้สักเท่าไหร่กันเชียวนะผมไม่อาจจะไม่เหมือนยุคนี้ครับคนที่ซิมเทพ my by NT คนซื้อไปใช้มากขึ้น แล้วนอกจากนี้ครับบน Shopee และ Lazada เขาก็มีซิมเทพเน็ตไม่อั้น my by NT ตัวใหม่ที่ให้ความเร็ว 10 เมกะบิต per second มาขายเพิ่มเติมอีกและที่สำคัญครับขายดีอีก ขายดีกว่าไอ้เจ้าตัวนี้อีก เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันอยู่ที่ 1,890 บาทใช่ไหมผมไอ้ตัว 10 เมกอะอยู่ที่ 1,440 บาท ถูกเข้าไปอีก ดังนั้นก็ทำให้คนซื้อใช้มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับผม เพราะว่าตอนนี้ มันก็ถือว่าเป็นซิมน้อยรุ่นมากๆเลยที่เพื่อนๆสามารถเล่นเน็ตได้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดนั่นเองนะผมอ่ะ แล้วผมก็ได้เอาไอ้เจ้าซิมเทพตัวนี้ครับไปทดสอบความเร็วแบบจริงจังนะผมทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน แล้วผลมันปรากฏว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะผม สำหรับผลที่ปรากฏออกมา อันนี้ผมทดสอบความเร็วไอ้เจ้าซิมเทพ my by NT ที่บ้านนะผม โดยหลักผมจะขอพูดเรื่องความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรา ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะเอาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนนะผมว่าผมเอ้ยไม่ใช่มั่วนะเว้ยผมทดสอบความเร็วมาจริงๆแต่ผมสรุปมาให้แบบนี้นะเห็นปะ อันนี้คือผลทดสอบจริงที่ผมไปทดสอบมานะผมทั้งที่บ้านและที่ทำงานนี่ อันนี้เลยนะ อันนี้ผมไปทดสอบทั้งที่บ้านและที่ทำงานต่างเวลากันนะผม จะได้รู้ว่าความเร็วในแต่ละช่วงเวลามันแตกต่างกันด้วยหรือเปล่านั่นเองครับผมสำหรับครั้งที่1ครับความเร็วเน็ตอยู่ที่ 13 เมกะบิต per second ครั้งที่ 2 ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 8 เมกะบิต per second ครั้งที่ 3 ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 6 เมกะบิต per second ครั้งที่ 4 ความเร็วอยู่ที่ 9 เมกะบิต per second แล้วครั้งที่ 5 ความเร็วอยู่ที่ 12 เมกะบิต per second ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับความเร็วไอ้เจ้าซิมเทพ NT ตัวนี้ครับก็จะอยู่แถวๆ 10 เมกะบิต per second นั่นเองนะครับผม ก็อยู่แถว 10 เมกเท่านั้นเองครับผมก็ถือว่า drop กว่าตอนที่ผมทดสอบในคลิปรีวิวครับ ที่ให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งครับผมอันนี้ผมทดสอบความเร็วเน็ตไอ้เจ้าซิมเทพ my by NT ตัวนี้ที่ทำงานนั่นเองครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมทดสอบครั้งที่ 1 19 เมกะบิต per second ครั้งที่ 2 27 เมกะบิต per second ครั้งที่ 3 24 เมกครั้งที่ 4 9 เมกแล้วก็ครั้งที่ 5 16 เมกะบิต per second ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับความเร็วเน็ตที่ทำงานผมแรงกว่าเน็ตที่บ้านอยู่พอสมควรเลยมีหลายครั้งครับความเร็วเน็ตก็ไปอยู่ที่ 20 กว่าเมกครั้งที่แย่ที่สุดยังแค่ 9 เมกเลยนั่นเองครับผมดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้อย่างหนึ่งแล้วนะผมว่าบางที่ก็สามารถเล่นเน็ตได้ไวเหมือนเดิมบางที่ความเร็วเน็ตมัน drop ลงนั่นเองนะครับผมดังนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อไปใช้ ก็วัดใจอยู่พอสมควรเลยว่าบางที่เน็ตมันก็จะไวและเน็ตบางที่มันก็จะช้าแต่ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆผมว่าช่วงเย็นๆครับประมาณครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ความเร็วที่ผมทดสอบมันจะ drop ลงเพราะว่าผมทดสอบช่วงเย็นๆซึ่งเป็นช่วงที่เขาใช้เน็ตกันมากๆทำให้มันแย่งสัญญาณการใช้ใช่ไหมผมก็ทำให้ความเร็วมันไม่สามารถไต่ไปที่ถึง 30 เมกะบิต per second ได้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วความเร็วเน็ตมันไม่ถึงใช่ไหมครับผมมันก็ไม่ค่อยน่าซื้อสักเท่าไหร่ใช่ไหมผมก็มีไอ้เจ้าซิมเทพอีกตัวหนึ่งของ my by NT ซึ่งเขาออกมาใหม่ครับก็คือซิมเทพ 10 เมกะบิต per second มานะผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ราคาถูกกว่าไอ้เจ้าตัวที่ผมซื้อมารีวิวประมาณ500 บาทเลยนะครับผม ราคาไอ้เจ้าซิมเทพ 10 เมกะบิต per second ตัวนี้ก็อยู่แค่ 1,440 บาทเท่านั้นเองก็ถือถูกว่าถูกไปพอสมควรเลยถ้าเพื่อนๆพอใจกับความเร็วเน็ตอยู่ที่ประมาณ 10 เมกะบิต per second ผมว่าอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะผมเพราะว่ามันเล่นได้เหลือเฟือเหลือใช้นะผมสำหรับหลายคนนะผมสนใจที่อยากจะซื้อถามว่าซื้อได้จากไหนก็สามารถซื้อได้จาก Shopee และ Lazada ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะผมสำหรับใครที่ซื้อซิมอันนี้ครับผมผ่านลิงก์ได้ผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่อง MonoManz ด้วยเล็กน้อยนะผมก็ถือว่าเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเล็กน้อยๆแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ไอ้ความเร็ว 10 เมกะบิต per second อ่ะมันเอาไปใช้งานอะไรได้หรือเปล่าเฮ้ย 10 เมกะมันแรงจริงหรือเปล่าอันนี้ครับผมก็ลองเอาไปทดสอบดู คลิปวิดีโอที่ความละเอียดอยู่ที่ 2K นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตามนี้เลยครับผมอันนี้ใช้เน็ตมือถือครับผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi ผมเปิดมาจากเว็บไอ้ที่แชร์วิดีโอเพื่อนๆลองดูครับผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ความเร็วประมาณ 10 เมกอะมันดูคลิปวิดีโออย่างนี้ยังชัดเลยนะผมไหลลื่นนะผมอาจจะมีช้าช่วงเปิดคลิปเล็กน้อยแต่ว่าพอมันเด้งเข้าคลิปแล้วเห็นเพื่อนๆเห็นมาผมว่าความละเอียดของภาพมันได้ที่ชัดมากๆแล้วมันไม่กระตุกเลยนะผมมันสามารถเล่นได้ไหลลื่นมากๆเลย นั่นเองครับผมตามนี้เลยนะครับ แล้วหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมไม่ใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปอ่ะมันไหวหรือเปล่า ผมไม่มานั่งดูคลิปวิดีโอ YouTube อะไรทั้งวันอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดโซเชียลมีเดียผมจะเปิด YouTube Short ให้เพื่อนๆดูนะผมว่าเอ้ย มันสามารถใช้งานได้ไหลลื่นมากๆเลยนี่นะผมขอเปิด YouTube Short นะผมเดี๋ยวผมลองกดคลิปเรื่อยๆนะ เห็นปะ เนี่ยเห็นปะเพื่อนๆมาเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผมนี่เห็นปะเปิดได้ลื่นๆเลยเห็นปะเนี่ย มันไม่กระตุกไม่อะไรเลยเพื่อนๆดูครับผม ดังนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อมาใช้ดู YouTube ดูวิดีโอดู TikTok เยอะๆ ผมก็แนะนำไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะผมไอ้เจ้าตัว 10 เมกนะไอ้ตัว 30 เมกถ้าเพื่อนๆงบเหลือก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะผมก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆงบจำกัดผมแนะนำตัว 10 เมกดีกว่า เพราะว่า เน็ตมันถึง 30 เมกเพื่อนๆก็ไม่น่าจะเอาไปใช้อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผม ก็ลองดูเก็บไว้พิจารณากันนะผม แต่ว่าถ้าใครสนใจสั่งซื้อ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะผม ส่วนเพื่อนๆใช้ไอ้เจ้าซิมเทพ my by NT ไม่ว่าจะเป็นซิมเน็ตเกินร้อยหรือว่าเจ้าซิมเน็ต 10 เมกแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันได้นะผม แต่โดยส่วนตัวผมก็ถือว่ามันไม่ใช่ซิมที่ดีที่สุดครับผม แต่ก็ถือว่ามันเป็นซิมที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ซิมเทพที่สามารถเล่นเน็ตได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้ มันแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผม my by NT ก็ยังเป็นถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถเล่นได้นะผมสำหรับคนที่ชอบดูคลิปวิดีโอ ไม่งั้นถ้าเพื่อนๆซื้อไอ้แบบจำกัดปริมาณการใช้ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆดูไม่เกินอาทิตย์อะความแม่นหมดอะ เน็ตที่เขาให้มาหมดแน่นอนครับไอ้เจ้าตัวนี้เน็ตมันอาจจะถือว่าบางช่วงอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่เล่นได้ไม่อั้นก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ